เนาะตนุลสาดบคาเลตา หาเกตาโคลตาสิกสิญญา หาเลมหาชาติ ตาเชกตอตะเคยตนุลสาดอ เตวิดาเล ติชิเตนี่เลยเนาะติชิเต การที่สิบเอ็ด อามีเลมหาราชเนาะมหาราช อาเรียกโลวิดา แต่แต่เลชูชกเนาะ แลออกที่นี่ พระเวสสันดรอโภมีเวดาเล การหาเดชาลี อาเกชอบเวดานะเกคุยเวดาเกโมเวดา เลิกเละ เมตุเลมหาลอนี่อเวเนเจอค่ะ ภาษาโอคิกานี่เนาะเลเสกที่นี่ วิดาก็จานี่ เจอดาชื่อเลเสคีเด เจอดาชื่อเลเสคีเดลมีโลชื่อบุเสคีนี่ก็เมื่อภาษาโฮมีเล คาลาเดเนี่ย เดโอเวดาเล อ่าเทวบุตรเทวดา ทุเลลอสะเกพนังมัสสิรกาพระเวสสันดรกา เฮ ชอเนี่ยโพ เขายอ ดูมีดาเลอะหุละ เลอีเชกว่าช่วยดาตมือดาพกิพกา เฮมาปฏิบัติโต เฮเอเฮ มาจุมาชา กันหาเดชาลีวะก็มันนาพา ถือมิจิดาเดอเวดาลอมาดา เมื่อเลภาษาโฮกิกาเนเด โอเดตาเซบเลเดตา อิเชกว่าช่วยอาคี เลิกเละ ก็มันนะ ถ้าจุชด เก ชมเวดาตาสักเกเล อากาลิงคราชนี่เนาะ เลอาเซียขอละเว เลเกเลเปาเดเด ตนี้ตนี้ตนี้นี่เมื่อแต่เชกตอนนี้นุยนี่นี่ อาเดตา วาพลอ ตาวาพลอ เมื่อเวลาเลตาฮับพลอกเละ ตาวาพลอเมื่อละฮับพลอกเละ สักเกเลกาลิงคราเด เลโซเชตุดอน เลเลพระเวสสันดร อาเซียขอคอมุญาดาเลพระเจ้าสนชัย พระเวสสันดรมัวป่าอาซี เลเวียกอบ เนเนตาวาพลอกเด เลตาเมื่อเจอต่อนุยนีนุยนาเด และตอตือตอตือ แล้วแต่ชกต่อ แห่ตุเล ซีคอ เลเมืองเชตุดอน อันนี้บลอนเนี่ยปฏิโปโคโปก็ที่ว่าแพนนอเจเนาะแต่ว่าสเลก็ตือเล คูลเวเลเวเชตุดอนเนี่ยก็ ตือเลซีโปโคโปปซีปะคอ คือละคือลอเนาะบ่สิญญาดาเจว่าบุตรก็ตือ เอ่อเวบู พระนครเนี่ยเด้อ ภาษีโพคอโพปฏิโพคอโพเนี่ยก็สิญญาดาก็ทีเวดา ปาสปะรกาเรจุจุโมโมโปซาโฮคีไก ซาโฮคีกาเด อ่าลอกีลอกาก็สิญญาเวดนอลอกาเลกันหาได้ชาลี อันนี้บลอนี่เด้อ ตาคือมีก็มอตาก็โตจังมอเนาะเออก็เตดาตอตือตอตือ เฮเล ตาโคตนา ที่พวกโพเลยเชกว่าช่วยเลที่เลก็ เลซีเลคอตตอละละเด้อ แต่ว่าตาตอตือตอตือปะกันนี่ อาเกพุทธิพุทธาเล กันหาในชาลีเมอร์ อันนี้เราเนี่ยเด้อตือเล นาจอปานเอา ว่าเด้อเมื่อ ป่าเฮ อีเฮกว่าดอกาเมเมลอ เด้อเลตา เลคุลเวอุนี่มเนาะเด้อแลกว่าไปตาเด้อเมตว่าเธอ เด้อกันนาฉันเลียนเนี่ยกวเมื่อเวลาเกณฑ์นึเล เออเลเวอุเนาะเกณฑ์เกณฑ์นึเลเวอุ อันนี้เราเด้อพระเจ้าสุญชาติพุทธิพุทธา เมื่อเราชูโชคเกณฑ์นึเขาฟ้าวะ ชูโชคตัดเมื่อเวลาตัดเตเมื่อยาเวลาสิญญาเวลานี้สิญญาเวลา เนเล พระเวสสันดรนี่ก็เฮลอตาก็มีก็จะ ในน่ะพูดนี่ก็เฮลอภาษาปาไก ชูโชเมื่อเวลาเตะจ้าเวลาก็ที่ก็ลดเตะเกี่ยว ลดที่เราเชเตเวลาก็มีก็จะดิซอลลอนี่ แต่อ๋อนี่นี่นะอันตันหน้าตาคลิที่นี่บานน้ำเนี่ย 这个黑老呢เลถูเลเจเลกโลเลเจภาษาโฮกายมือเจสลีตะเว จะมือได้โอ้กเดไซ 这个黑老呢你说给土给เจนี่แค่เลนี่ เท ทูเนี่ยกลอด หลอดมือ เขาก็ก็ชอด 这个啥个谁这个啥漏这个啥泡沫泡沫เลิกโลเลเจ แต่แค่นี้这个มือแล้วโอ เลิกปราสาทพระโดนี่ ปราสาทเจ็ดชั้นนุ่ยก็เธอ หรือเวบาที่แบบนั้นมันเขาก็เน็ต โลเจเลือดหล่อเลือดก็ โทเนาะ แล้วเลิกภาษาจิตจัตตาอตาอปมึปมึเลเลเลเปเปก็ก็ละจะ อะไรโอโอโอตาเด ตือเล ก็ ปะเนวัฒนคอ ปะเตปะโองอ โอเวดาตาตือเลคือเพ ดูทอดูทอคือปเตภาซี อันนั้นดูดอคือปเตคือปดูดอดูดอเตภาคือปเตภา ซีเวดาเนาะ ไม่มีเวลาเล พระเจ้าสนใจเขาเด จ้าการหาเฉลี่ยลีกีกันในมือเวดา เกระเก ที่เช็คว่าช่วยเก อากจะอัลลอกเละตนอ นอดาโซซอยดาเลตาอีเช็คว่าช่วยเลทีเลกอ มีเด มือเลปะ เลขี้เกพระเวสสันดร เนาะพระเวสสันดร เลอบาคาเลตา พีตามาตาก็มีก็จะเด เลเลเปเปลี เลปะนครกลิงคราเด เฮโซเก อากชอดุเนลีตา คิโลเวกลาดาตา มุโกจูมุโกลอบาลอบาเกลเดเฮโซคีเวดา เฮโซคีเวเด อันนี้เกก็ชอ เอออโพลีเดนี่เกเวดาลี จะลอติลเชสิญานาปืลอซา วิเดเลขีโอเกเมื่อเวลากีโอเกเล เดเลลอเลซีเลขอ อันนี้ ตาตอนใหญ่เดก็ตื่นเราดาดินี่ แต่ละตันในบาเลตาตอนใหญ่นี่ เออไม่ไม่ได้เลแต่ปากญอนี่เลอาเคนี่นะ และเล ทีเดทีเดปลาและเลมีอุกลาเดมีอุรเกรอ และเลปาเลเดตูเดตาอีเชกว่าช่วย ตา โตเจอมาเจอ โตโนตาสเบลเวดาก็ละต่อ อันนี้บาคาเลตาอเรียโกล เลมหาชาติ อา อาการ ชีเตเนาะเลมหาราชก็เตลเวลาเวลาเทตตาดี นะเสือเตามือคือตุลปตุกนาก็ละกาตบลือเนาะ